ตอน 8 โมงครึ่งอันหงอันเพิ่นมาตรวจปากมดลูก
จ้ะ
ปากมดลูกหงเปิด 5 เซน หงว่า 5 เซนกับน้องหงว่าน้องหงเบ่งได้แล้ว เพิ่นว่าเบ่งได้อยู่บ่คุณแม่ หงว่าเบ่ง เบ่งได้ เพราะว่าบ่ไหวแล้ว ยันอันผ้าปูจนขาดเบิด
เป็นจั่งใด อัปเดตอาการนะ
ตอนนี้ก็สบายตัวเนาะ แต่ว่าเมื่อคืนเบิดคืนแบบ คือทรมานเบิดคืนเลย
ท้องลงคักบ่ เจ็บบ่
บ่ บ่เจ็บบ่ปวดหยัง เพิ่นบีบออกเบิดละ มีแต่ท้องธรรมดา
บ่มีลมบ่มีหยังเนาะ
บ่ เหี่ยวเลย บ่มี
สบายดี สวัสดีครับ สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งนะครับ อัปเดตอีก
สบายดี สวัสดีจ้า กินของ
เลือด อันนี้เลือดหยังเนาะ
เลือดอันน้ำเกลือรั่ว
เจ็บบ่นี่
เจ็บอยู่ เพราะว่าตัวน้อยไห้ก็เลยอุ้มตัวน้อยขึ้น สายน้ำเกลือมันเลยพลิก เข็มอีก เลือดไหล ถืกผ้าลูก
เป็นไง
พยาบาลเอาไปกินนม เพราะว่าอันดูดนม เพิ่นดูดของแม่ ดูดบ่ทันได้
จ้ะ
เพิ่นก็เลยอันให้มาแล้ว
มาแล้ว คนน้อยมาแล้ว
มีอันนั้นอยู่หูไหม
ฮะ
เป็นติ้นอยู่หูข้างขวาน่ะ
เอ้า คือเงียบแล้ว เบิ่งคนน้อยก่อน
เบิ่งแขนลูกมันจักโล
สวัสดีครับ เอา อาเจ
เพิ่นบอกว่าระวังอันนี้ เพราะว่ากลืนน้ำคร่ำลงไปหลาย ตอนแม่เจ็บนะคะ กลืนน้ำคร่ำแม่ ระวังเป็นหวัดหมอ เบิ่งหูข้างขวา
ครับ
มีติ้น คือมีติ้น สิบ่ใหญ่นำคนติ
บ่ มันผ่าตัดออกได้ มีปัญหาหยังเดี๋ยวค่อยให้หมอดูแลให้ อันนี้คนน้อยแข็งแรงดีเนาะ หมอทันได้บอกว่าจักโลบ่
อันเพิ่นบอกแล้วเด้ แต่ของอันตอนนั้นของอันกำลังเพิ่นเย็บแผลเจ็บ
อ้ายมาบ่ทัน อ้ายมาฮอดนี่ก็ 9 โมง 10
เพิ่นถามอยู่ว่าอันญาติมาแล้วบ่ ว่ายัง
จ้ะ
ผมเข้าห้องตอน 8 โมงครึ่ง นอนแล้ว
นอนนอนนอน เดี๋ยวพ่อคุยกับแม่ก่อน นะครับ คนน้อยลืมตาดูโลกแล้ว หลานสาว น้องหงตั้งชื่อว่า
น้องไอริน
น้องไอรินครับผม
อันนิ้วมือน้องหงย้อย ใส่ซิ้นจนเปียกหมดเลย เพิ่นเอาซิ้นมาเปลี่ยนให้ใหม่
ถ่ายให้พ่อๆ แม่ๆ ป้าๆ พี่ๆ ได้เบิ่งเนาะ บรรยากาศแบบนี้เลยครับ จองห้องพิเศษให้เราเด้
หมอว่าอันแม่ผู้ขาวๆลูกออกมาคือบ่ขาวว่าอันแรกๆบ่อ่อนอุ้มหุ่มคือแม่แม่คือขาวแท้ว่าซั่น เลยว่าได้
<laughs> อ้ายจองห้องพิเศษให้เราเด้
จักคืน
ว่าได้เพิ่นว่าได้นอน2 คืนบ่แข็งแรงก็ได้ออกเลย
ว่าคลอดเองได้บ่ได้พักฟื้นโดน
จ้ะ
เจ็บตอนเพิ่นเย็บเพิ่นว่าเย็บสดๆเลยรอยไหมสดๆล้างบ่
อืม โอ้ผู้นี่ก็ห้อยสดเด้
ฮะ
เย็บสดคือกัน แล้วเพิ่นพาคลอด
เย็บสดๆเลยบ่ได้เย็บยาบ่ได้ซักฉีดยาชาเข็มหนึ่งหากบ่ชาเลย
<laughs>
บ่มันบ่ชาเนาะเจ็บ ตอนเพิ่นล้วงเอาน้ำคร่ำออกแล้วเจ็บ
ไข้บ่
ขี้อยากนอน
ตอนนี้ยังบ่ปานใดจักหน่อยพู้นล่ะ
เมื่อคืนนี้น้องหงเฮ็ดจั่งใดเกาะอยู่เตียงแหละ เกาะเตียงไว้เพราะว่าเงียบบ่อยากเสียงดัง
อืมเจ็บแรง
เจ็บแต่ว่าเจ็บเจ็บแต่น้ำตาบ่ออกเนาะตอนเบ่งอึบอึบสองสามบาท ปั้นมาบ่ได้ก็เบ่งปั้นมาได้ก็เบ่งเพิ่นว่าเบ่งคือเบ่งขี้นี่แหละ
จ้ะ
เบ่งเบิดแรงเลย ดมออกซิเจนพร้อมตอนเบ่ง เพราะว่าเมื่อย
เบ่งอยู่นี่เลยบ่
อยู่ข้างใน
อ๋อ
เอาขึ้นเตียงสูงๆเอาขาไว้
ห้องนี้ห้องนี้เลยติ
เอาขา
บ่ถ่ายให้เบิ่งนะครับเพราะว่าเป็นห้องทำการของเพิ่นเนาะ
เพิ่นเอาถุงใส่ขาไว้ย้านอันคนไข้ย้านอิหยังล่ะแต่ว่า
อืม
ก็นิ่งๆอยู่นั่นแหละ
โทรหาป้าไป
โทรแล้ว
โทรหายาไปยาจี
ยัง
พ่อกับแม่ทันได้มาเพราะว่าเว้าความคนตีกันงานบุญอยู่
ออกมา ห้องเบ่งอึบอึบอึบออกมาตกมาไห้แงก
จ้ะนะเอาโทรศัพท์ไปถ่าย ให้แม่ได้เบิ่งกัน แบบนี้แล้ว
จั่งใดจั่งมีติ้น
หึ
จั่งใดจั่งมีติ้น
อืม ไปถ่ายไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ
ปกติยังไง
สิคือจั่งตอนที่24มิติมาบ่น้อ จ๊ะเอ๋
อืม
หลานสาวมารายงานตัวจ้ะ <laughs>
เด็กหญิงนิลดา
อืม
ตรงอยู่บ่
ตรงปก <laughs>
ออกมาก็เอามือจับหน้าเจ้าของ
อืม
คงได้ยินตอนเพิ่นอั่นเอาไปเช็ดเพิ่นว่าอย่าเอามือยุบหน้าตัวเองมันก็เจ็บตั่วเนาะเพิ่นว่าจั่งซี้
<laughs>
เพิ่นบ่ให้ขยับเลยเดะ เพิ่นให้อยู่เพราะย้านแผลฉีก
อืม จ้ะ แล้วก็ได้ไปห้องพิเศษแล้วอีกประมาณ2 ชั่วโมงพุ่นว่า
แม่นเพิ่นท่าหงเหี่ยว หงบ่ปวดบัดนี้เมื่อคืนเบิดมื้อบ่ได้กินน้ำเลย
อ้ายว่า
เบิดคืน
บ่เห็นหงมาอัปเดตอิหยังอ้ายเอาผ้าเช็ดตัวมาว่าสิได้อาบน้ำก่อนคลอดคือจั่งผู้นั้น
อาบแต่เช้าๆ
อืม
เพราะว่าหงเปียกเบิดผ้าถุงหงเปียกเบิดน้ำคร่ำแตกแต่เช้า
จ้ะ เตรียมของมาบ่ทัน
เปิด5 เซนเปิด5 เซนเพิ่นว่าอีก2 ชั่วโมงอันอีก2 ชั่วโมงเด้อคุณแม่ประมาณ9 โมงได้เข้าห้องคลอด หงว่าบ่ไหวแล้วคันว่าคือเบ่งก็คือออกเลย เพิ่นก็เลยแบบเอาเข้าห้องบ่ไหวเลย
อืม
อุ้มเอาโจมขึ้นเตียง เบ่งอึบอึบอึบ 3-4 บาดออก
คุณแม่ก็เก่งครับ ตัวน้อยก็เก่งพุ่นน่ะ
ออกมาให้แม่แม่
อืม ไว้ก่อน
เพราะว่าเจ็บดนเด้คนน้อยเลยได้กลืนน้ำคำเพิ่นเอาสแลงซีดออกให้
จ้ะ
ซีดซีดอมอมจนเต็มปาก เพราะว่าเจ็บดนเนาะน้องหงเจ็บพอดีครบเลยครบ24 ชั่วโมงเลย มาปวดแต่เมื่อวานยามเช้า7 โมงจนมาฮอดยามเช้า8 โมงมื้อนี้ แม่นความหมอเพิ่นอันยายติ๋มเพิ่นว่าเนาะหมอตำยาเก่า ออกก่อนใบตองเหลื่อมแม่นอีหลี
จ้ะ
8 โมง8 โมงครึ่งนี่แหละ
8 โมงในใบนั้นเขียนว่า8 โมง 57เนาะครับ
ตอน8 โมงครึ่งอันหงอันเพิ่นมาตรวจปากมดลูก
จ้ะ
ปากมดลูกของเปิด5 เซนผมว่า5 เซนกับน้องหงว่าน้องหงเบ่งได้แล้วเพิ่นว่าเบ่งได้อยู่บ่คุณแม่หงว่าเบ่งเบ่งได้ เพราะว่าบ่ไหวแล้ว ยันอันยันอันผ้าปูจนขาดเบิด
เพิ่นบอกว่าแผลใหญ่จักเข็ม
บ่เพิ่นบ่บอก
แผลใหญ่บ่
มันน้อยๆตัดเพราะว่าอันคนน้อยบ่ล้ม
อืม
ตัดซอยยูซอย สี่ห้าคนยุมใส่ ผู้ยูท้องก็ยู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 แล้วก็ดันเอายูตีนน่ะตีนคนน้อยยัน
จ้ะ
ก็ยูตีนก็ไล่ลิงลิงเอาน้ำคำออก เบ่งว่าสุดท้ายเบ่งเอาหกแห่ออก หลุดออกเลย เบ่งจนแบบอันเอามืออัน จับมันมีเหล็กจับเนาะ เบ่งจนสุดลมหายใจน่ะเลยเมื่อยเพิ่นเลยเอาอันออกซิมาให้ดม เมื่อคืนนี้ก็ดมเบิดคืน
อืม
มาใส่น้ำเกลือลงไปบ่เกินอัน10
บ่โดนเนาะ
กว่านาทีซ้ำได้เข้าห้องคลอดเพราะว่าหงบ่ไหวเพราะว่าเปิด5 เซนก็คือสิออกแล้วล่ะซั้นเดะ ก็เลยเบ่งเลย
เนี่ยจะมากัดผ้า หันหน้ามาหยังมากัดผ้าเฮ็ดหยังดอก ฮะ หน้ากัดผ้าเฮ็ดหยัง น้องไอริน
โทรมาเบิดคืนคันเป็นตามาจั่งสิได้มา
จ้ะ
ผมว่าบ่เป็นตาออกดอกเบิดคืนเปิด2 เซนเอ้า
อืม
ตั้งแต่มาแต่เช้าจนเบิดคืนน่ะเปิดแค่2 เซน
มันก็มาเปิดช่วงเช้านี่
ผมบ่ไหวตี 3ผมแบบว่า ผมบอกหมอว่าน้ำคร่ำหงแตกแตกแต่ตี 3แหละน้ำเดินมันแตกบ่แม่นน้ำคร่ำ
จ้ะ
เพิ่นเลยเอาผ้าถุงมาเปลี่ยนเบิดผ้าถุงไปเป็น7-8 ผืนน่ะ มันเปื้อน เลยไปอาบน้ำแต่เช้าๆ อาบน้ำแล้ว เพิ่นให้งดอาหารเลยเพราะว่าปากมดลูกเปิด5 เซน งดแต่เช้าล่ะ แต่ว่าเพิ่นมาใส่น้ำเกลือตอนนั้น8 โมงนั่นแหละ ลงไปบ่พอคาวเพราะว่าบ่ไหวแล้ว คันเบ่งก็ออกแล้วเพิ่นละว่าอัน5 เซนหนึ่งเด้ ผมว่าลองเบ่งเบิ่ง เบ่งอยู่นี่ล่ะเบ่ง2 บาทแล้วหัวคนมันแม่นเขาก็เลยฟ้าวเอาเข้าห้องนั้น
อืมเบ่งสองเทื่อแล้วหัวออกเลย ผมหลายบ่ ได้ส่องเบิ่งบ่
บ่ เปิดเบิ่ง ผมคือเป็นสีทอง
ผมเด็กน้อยเนาะ <laughs> เอา บ่กวน บ่กวนอีหล่านอนจ้ะ
ตื่นมาให้กินนมอีก
น้ำนมออกบ่บัดนี้
ออก มันบีบออก แต่ว่ามันหากว่าหัวมันบ่มีแหม หัวมันน้อย แล้วคนน้อยดูดแล้วมันหลุด เพิ่นเลยบอกให้ไปซอกซื้อจุกลอก ที่ว่าเอาติดซิลิโคนติดใส่อันนมน่ะ หัวนมปลอมน่ะ
อืม
เพิ่นเอานมให้กินได้นี่ เพิ่นเอานมเสริมเพิ่นให้กิน น้ำนมออกอยู่ เพิ่นบีบๆ จนออกบ่ไหวพุ้นละ แต่ว่ามันหากบ่มีเต้า บ่มีหัว
จ้า เดี๋ยวถ้าพ่อกับแม่มา อ้ายค่อยสิไปซื้อให้ รอหาซื้อ มีขายบ่บุ
ผมถาม ผมบ่ได้ถามโรงพยาบาลว่ามี บ่มีดอก
อยู่ข้างนอกพุ้นละ
ตอนนั้นกำลังเจ็บ เพิ่นเว้ากันเนาะ เขาเป็นคนลาวได้ว่าซั่น คนลาวคลอดเอง อันได้เสียเงินเพิ่นว่า เพิ่นเว้ากัน
อืม
ผมถามแต่เมื่อวานแล้วว่ามีห้องพิเศษว่างแล้ว อันจองไว้จักห้องหนึ่ง เพราะว่าเอาห้องพิเศษอยู่
จ้ะ
ตอนนี้เจ็บแผลเนาะ เพิ่นเย็บสดๆ เย็บห้อยขึ้นห้อยขึ้น น้องหงแบบรู้สึกตัวตลอดเวลา รู้สึกโล่งตอนคนน้อยออก ได้ยินเสียง โล่งไปเลย น้องรอเบิดคืนเนาะ รอให้ปากมดลูกเปิด โอ้ อยู่เตียงข้างๆ นั้น บ่ไหวแล้ว สิผ่าก็ผ่า บ่ผ่าก็บ่แล้วแล้ว เพิ่นฮ้องนะ ผู้นี้มิด ย้านหมอฮ้าย แม่ก็โทรมาเบิดคืน โทรมาถาม แม่ว่าตั้งเป็นเจ็บลูกสาว เจ็บถี่ เจ็บบ่ได้ เอามือยุมอัน ยุมหมอนไว้
จ้ะ
เงียบอยู่ผู้เดียว แต่ว่ามันบ่ไหวอีหลีพุ้นแหล้ว บ่ไหวอีหลี หมอบ่ไหวแล้ว สิออกแล้ว หมอเลยว่า อ่ะ ลองเบ่งเบิ่ง ถึกล้วงอันปากมดลูกเทื่อที่ 7 จึงออก เมื่อคืนนี่ก็เที่ยวล้วงอยู่ตลอด ล้วงมันก็บ่เปิดแหม อยู่ส่ำเก่าตลอด ส่ำเก่าแต่ตอนมาฮอด
จ้ะ
คนน้อยอันบ่ฮึกอันหมุนบ่ถืกคือยายติ๋มวาว
เอ้า ดิ้นมาหยังลูก หึ
กัดผ้าแล้ว
กัดผ้าเฮ็ดหยัง
อายกล้อง อ่อนหุ่ม
ว้าย
นั่น ผู้อยู่แขนจักโล
แขนข้างใด แขนข้างนี้
ได้ยินเพิ่นว่า 2 โล 8
ลองเบิ่งแน่ พ่อเบิ่งแน่ บ่เห็น
ผู้ใดจะถามว่าน้ำหนักเท่าไหร่
บ่เห็น เห็นแต่ชื่อหงกับเวลาคลอด
เดี๋ยวอยู่ใบอันเพิ่นพู้นละ
จ้ะ อยู่ในใบคลอดพู้นละ นอนพักผ่อนครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับผม เดี๋ยวไปสิมาอัปเดตตอนที่ไปห้องพิเศษพู้นละครับ ก็สิเป็นส่วนตัวจักหน่อย ก็สิเว้ากันได้เสียงดังจักหน่อยครับ ตอนนี้ยังอยู่ห้องนี้อยู่
รอเดี๋ยวคุณแม่ รอมื้อนั้น อันนั้นคุณแม่เยี่ยวได้ก็จะได้ออกไป
จ้ะ ถ้าน้องหงปัสสาวะออกจักหน่อย เยี่ยวจักหน่อยก่อนครับ แล้วก็ค่อยสิได้ไป
เพิ่นว่าเยี่ยวบ่ออก
ปิดเสียงโทรศัพท์ก่อน เดี๋ยวมาอัปเดตอีกเทื่อนึงครับผม ไว้พ้อกัน EP หน้าครับ เร็วๆ นี้แหละ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้ว หนูไปก่อนนะ หนูพักผ่อนก่อน นั่นแหละ
เห็นเงาๆ เงาๆ ตอนปั่นอยู่อันสี่มิติ อ๋อ เอ้า อันคุณแม่มี มันมีอันติ่นหู มันเป็นขี้กระตอดนั่นน่ะ ภาษาเฮา <laughs> เป็นอยู่หม่องหู ก็เลยว่าใหญ่ไหม ย่านมันใหญ่นำ ต้องได้ผ่าตัดออกแหละ
อิหยังเป็น
เป็นที่ เป็นกระตอด แม่นอยู่อันหม่องหูแหละ หม่องติ่นหู
เบ้หน้าเบ้ตา
เออ ยังไม่เห็นออก เขาหมายไว้นะ
ย่านใหญ่นำ
อันใหญ่คักอยู่บ่
เห็นเป็น คันว่าอันนั้นก็มันก็เป็นกระตอดเนี่ย คือว่าใหญ่อยู่เด้
วัดไหน
นอนเด้อ
เจ้าข้าวสารมาวัด เม็ดข้าวสาร
แล้วน้องก็ลุ้นมาเบิดคืน รู้ตนน้องเจ็บโดน
เฮ็ดออกได้ มันเลือดออกก็ได้ดอก